บางงาครับ ระยะอยู่ ประมาณเกือบเก้าสิบเมตรแล้วครับ เดินออกจากง่ายๆก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ วันนี้พาพี่น้องมา หาเลาะครับ มากับปืนตัวเก่านี่แหละครับ ซี แซด สี่ห้าห้า กับกล่องดีดคอฟเวอรี่ครับ ตอนนี้เราก็ใส่สโคปเรียบร้อยแล้วครับ อยู่เถียงครับกลางทง มานี่บ่ได้มาโดนแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ จักสิได้ยิงบ่ล่ะครับนก ไปเลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนาทุ่งไฮ่ทุ่งนานำกันครับ อยู่งาไม้ตายครับ ตุ๊บ ตกครับ ตุ๊บ ตกครับ บางงาเว้ย บางงายังวะ บ่ถือซ้ำ
ใหม่เลย
ดาดแต่ขนมัน ตกครับ บางงาครับ ระยะอยู่ ประมาณเกือบเก้าสิบเมตรแล้วครับ เดินออกจากง่ายๆก่อนครับ โอ้ยิงบ่ทันซ้ำ ระยะนี้น่าสิลอยครับ บ่ดาเลยครับ สงสัยกล้องเรามีปัญหาแล้ว แม่นได้นกสองตัวนี่แหละครับ ยิงนกบ่ถืก กล้องเรามีปัญหาแท้ๆล่ะ เดี๋ยวเราสิเช็กกล้องก่อนเราจั่งสิมา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่ คลิปนี้ก็บ่หมานดอกครับ แต่ว่าก็พอได้ลาบอยู่ดอก เอาย่างขึ้นมากลับขึ้นมาเถียงหลังเก่าแล้วครับ มันจอดรถไว้นี่ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี และท่านผู้ชม หลายๆครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ ให้กำลังใจ เบิ่งคลิปอีสานโนนมันห่าง ขอขอบคุณครับ สบายดีสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ